สวัสดีครับ ชื่อบิ๊กกฤษดาสุภาพพร้อมครับ ก็รับบทเป็นเปียกครับในเรื่องอันธพาลนะตอนนั้นก็คิดว่ามีบทที่เขาค้นหาก็คือมีเปียกกระทงใช่ไหมฮะก็เลยธงก็จะเป็นคนที่ค่อนข้างจะอาจจะแรงๆไปหน่อยอะไรเงี้ยครับส่วนเปียกก็จะเป็นเบาๆอะไรเงี้ยครับแล้วก็เลยคิดว่า ลองดูดีกว่าเผื่อตัวเราเนี่ยอาจจะเหมือนเปียกอะไรเงี้ยฮะก็ก็เลยตัดสินใจไปลอง casting ดูครับแค่ได้เวิร์กช็อปเราก็ดีใจแล้วว่ามีโอกาสไม่ได้เจอคน คนใหม่ๆอะไรเงี้ยครับแบบว่า ได้คุยได้เจอเพื่อนใหม่ด้วยอะไรเงี้ยครับแล้วก็ได้รู้จักกับพี่คลินด้วยก็มีเรียนสามคนครับที่ได้เลยก็มีผมแล้วก็พี่คลินแล้วก็น้องตี หม่อมน้อยก็จะสอนเกี่ยวกับเรื่องสมาธิซะมากกว่านะครับจะมีนั่งสมาธิ มีแบบว่ารู้ตัวเองอะไรเงี้ยครับดูแบบศึกษาร่างกายตัวเอง ก็ดีครับรู้สึกว่าได้เรียนกับหม่อมน้อยแล้วเป็นระดับแบบ อาจารย์โห ลูกศิษย์เขาก็เก่งๆทั้งนั้นเลย ดีใจครับ character ของเปียกเนี่ยนะครับเปียกก็เป็นเด็กที่เขาจะโตมาในโรงหนังเขาจะถูกเลี้ยงมาอยู่ก็จะนอนในโรงหนังกินอยู่ในโรงหนังเนี่ยครับ ก็จะมีเพื่อนคนหนึ่งชื่อธง แต่เปียกเนี่ยจะเป็นคนชอบวาดรูปสวยธงเขาจะแบบว่า สไตล์เฮเฮลเฮลอะไรเงี้ยครับแล้วก็แต่ก็แต่ก็อยู่ด้วยกันได้โตมาด้วยกันเลยนะครับแล้วพอโตขึ้นมาก็ด้วยความที่เปียกเป็นคนตามเพื่อนธงก็จะแบบว่าจะดึงไปไหนไอ้เปียกเขาก็จะอ่าก็ได้ไปก็ได้อะไรเงี้ยเพราะว่ามันมันมีกันอยู่แค่สองคนครับมีไอดอลคือใช่ครับมีก็เป็นกลุ่มของพี่แดงพี่จอร์จพี่ปุ๊อะไรเงี้ยเหมือนกับเราเห็น เห็นตั้งแต่เด็กแล้วว่าเฮ้ยโหเท่จังอะไรเงี้ย ส่วนไอ้ธงเขาก็อยากว่าเดี๋ยวสักวันเนี่ยกูจะต้องเป็นอย่างนั้นให้ได้แต่เราคือเราไม่ได้คิดว่าเราจะเป็นอย่างนั้นอย่างเงี้ยแต่สุดท้ายมันก็ อยู่ดีก็ได้มาอยู่ในวงการแบบนี้อะไรเงี้ยครับก็ มันก็ต้องดำเนินชีวิตต่อไปการสื่ออารมณ์ส่วนใหญ่ก็จะเป็นสื่อ มันเป็นความรักระหว่างเพื่อนกับเพื่อนนะครับคือว่า เราโตมาด้วยกันแล้วก็ วันหนึ่งเราต้องแตกกัน แต่สุดท้ายเราต้องมาสู้กันเองเนี่ยมันมันค่อนข้างจะทำยากมากโชคดีที่มีครูเบล คอยดูแลอยู่คอยแนะนำตลอดอย่างเงี้ยครับว่าถือว่าโชคดีครับ ร่วมงานกับพี่เต๋าใช่ไหมครับแล้วก็พี่น้อยก็มีโอกาสได้คุยกันครับในกองถ่ายอะไรเงี้ยก็แล้วก็จะค่อยชอบแอบถามแบบพี่ฉากนี้มันยากอะ จะส่วนใหญ่จะจะได้ถามพี่น้อยซะมากกว่าเพราะได้ร่วมฉากกับพี่น้อยอย่างเงี้ยแบบ อย่างนี้มันยากอะพี่แล้วก็แบบกดดันด้วยนะพี่น้อยเขาจะแบบแนะนำแบบอย่าไปคิดมาก แล้วก็เล่นตามความรู้สึกอะไรเงี้ยแล้วก็ได้อะไรเยอะครับได้อะไรเยอะพี่ๆเขาจะสอน ทุกคนก็จะสอนเรามีโอกาสก็จะสอนเราเงี้ยฮะผมก็จะชอบฟังด้วยเป็นเด็กที่ชอบฟังอยู่แล้วด้วยก็เลยแบบ เออได้อะไรขึ้นเยอะฮะอันธพาลจะ แตกต่างกับนักเลงในความคิดบิ๊กตั้งแต่สมัยเด็กๆนะคือว่าอันธพาลเนี่ย มันเหมือนเป็นคนชอบหาเรื่องชาวบ้านเขาผมว่านักเลงน่าจะดูดีกว่าอันธพาลนะคือสมัยนี้อาจจะดูหาดูไม่ค่อยได้แล้วใช่ไหมครับ แต่นักเลงก็จะแบบเฮ้ยผู้ชายคนนี้นิสัยนักเลงดีว่ะ แบบใจใจอะไรอย่างเงี้ยครับใจใจซะมากกว่าในความคิดบิ๊กจะเป็นอย่างนั้นเสน่ห์ของภาพยนตร์ผมคิดว่าอยู่ที่ความเป็นเพื่อนมากกว่าครับ ความเป็นเพื่อนความเป็นพี่เป็นน้องในครอบครัว การที่เรามาอยู่ด้วยกันแล้วมัน มันรักกันมัน มันให้ความเคารพกันตั้งแต่เด็กสุดขึ้นมาเป็นผู้ใหญ่แล้วก็เป็นผู้ใหญ่สุดอะไรเงี้ยก็คือแบบว่าเรารู้สึกว่าการให้ ความเคารพของคนเนี่ยมันมันสำคัญมากนะ ยิ่งเราเคารพเขามากเท่าไหร่เขาก็จะรักเรามากขึ้นมากขึ้นผมคิดว่ามันเป็นสิ่งที่ดีครับอยากให้หลายๆคนดูครับฝากผลงานด้วยนะครับเรื่องแรกของบิ๊กเลยนะฮะผลงานนี้ก็เป็นผลงานของพี่โขมนะซึ่งผมเชื่อว่าพี่โขมทำหนังออกมาดีแน่นอนครับ